แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ 5 สนามประลองยุทธตระกูลเย่ ว่าไงพี่ชาย อยากจะลองดูหน่อยไหมล่ะ รายงานครับ คุณชายหมาป่าพิษของคุณชายตายแล้วครับ ว่าไงนะใครมันเป็นคนทำ เย่ชิงหยุนครับ ขยะอย่างเย่ชิงหยุนมันจะฆ่าหมาป่าพิษ ที่ข้าเก็บมาจากป่ารั่วลื้อได้ยังไง ฮะ ข้าเป็นคนฆ่าจริงๆแหละแล้วเจ้าจะเอายังไงล่ะ ไอ้สวะอย่างแกจะมาฆ่าหมาป่าพิษได้ยังไง ไอ้ชาติหมานี่มันเป็นคนทำจริงๆนะครับคุณชาย ชาติหมา ใช่สิก็แม่แกมันเป็นแกะ ติง เอ๊ะ ยายไอ้สารเลวเย่ชิงยุน แกฆ่าหมาป่าพิษของข้าแล้วยังทำร้ายคนของข้าข้าจะฆ่าแก สัตว์ป่าตัวนั้น ทำร้ายคนไปทั่ววันนี้เกือบจะทำร้ายน้องสาวของข้า ตายก็สมควรแล้ว เจ้าไม่สั่งสอนคนของตัวเอง ข้าในฐานะลูกชาย ผู้มีสิทธิ์สืบทอดตระกูลก็ช่วยสั่งสอนแทน ยังไม่รีบขอบคุณพี่ชิงยุนคนนี้อีกเหรอ ยายแก มันเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าแกฆ่าหมาป่าพิษของข้าเพราะเพียงนางเด็กขยะนั่นที่ถูกเก็บมานั่นเหรอแกตาย คิดว่ามีวิญญาณรบแล้วใครจะทำอะไรแกไม่ได้หรือไง ได้ถ้าอย่างนั้น ข้าจะดับวิญญาณรบของเจ้าแทนพ่อแม่ สั่งสอนให้รู้ซะบ้างว่าเด็กดีควรทำตัวยังไง ยี่อวดดีนักนะแก ย่า ชิงตี เฮ้ ฟุบ ฟุบฟุบฟุบ ไอ้สุวะ ทำเป็นแต่หลบอย่างเดียวหรือไงฮะ เฮ้ย สมกับเป็นเย่เซี่ยวเทียน เสือมังกรสร้างแรงกดดันได้มหาศาลเลย เฮ้ อย่างเย่ชิงหยุนก็ทำได้แต่หลบนั่นแหละ สมกับเป็นขยะประจำตระกูลมันจะครองตำแหน่งผู้สืบทอดเป็นได้นานสักแค่ไหนเชียว เสี่ยวเทียนเจ้าทำอะไร แบบนั้นมันจะทำลายวิญญาณรบหยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามายุ่งวันนี้ข้าจะต้องฆ่ามันให้ได้ ไปตายซะ ย่า อะไรกัน เพื่อฆ่าข้าแล้วไม่เสียดายถ้าวิญญาณรบจะเสียหายเลยงั้นเหรอ อายุก็ยังน้อยแต่จิตใจโหดเหี้ยมจังเลยนะ จึง อุ้งมือพญามังกร ทักษะวรยุทธ์ระดับเหลืองขั้นสูง อะไรกัน มันคว้าวิญญาณที่ไม่มีตัวตนได้ยังไง เย่ชิงหยุนหยุดเดี๋ยวนี้ ชุบ ฟุบ ตี เฮือ ในชาติก่อนตอนที่ยังเด็กเรามุ่งเน้นฝึกทักษะอยู่3อย่าง ก้าวเบาเงามืด หมัดมีดและอุ้งมือพญามังกร เอ๊ะ อุ้งมือพญามังกรฝึกจนถึงขนาดใช้สองมือเปลี่ยนเป็นกรงเล็บดึงพลังจากฟ้าและพื้นดิน แหวกฟ้าได้ด้วยมือเดียวพลังไร้เทียมทาน เสี่ยวเทียน เย่ชิงหยุน แกทำลายอัจฉริยะของตระกูลไปแล้วแกต้องตาย ต่อกันตอนที่6กันนะครับ <laughs> ทำลายอัจฉริยะของตระกูลงั้นเหรอ แม้แต่ข้ามันก็ยังแพ้แบบนี้จะเรียกอัจฉริยะอีกงั้นเหรอ เจ้า <laughs> วิญญาณรบของข้าเย่ชิงหยุนไอ้สารเลวแกทำลายวิญญาณรบของข้าทำไม ข้ายังเป็นแค่เด็กอยู่เลยนะ พอปลุกวิญญาณรบขึ้นมาได้ เสี่ยวเทียนก็เข้าสู่ขั้นต้าหลิงระดับหนึ่ง แต่กลับโดนเย่ชิงหยุนโค่นได้ หรือว่า ฮ่าฮ่าฮ่าได้ยินมาแต่ไกลว่าลูกชายข้าปลุกวิญญาณรบระดับเหลืองได้ฮ่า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  ถ้าลองเราคนใน ประลองมาเทียบกับลูกของข้าแล้ว ก็คงจะเป็นขยะกันหมดฮ่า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  เย่อูเทียน พ่อของเย่เทียน และเย่เซี่ยวเทียน ฮ่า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  เสี่ยวเทียนวิญญาณรบของลูกคืออะไร มาให้พ่อดูหน่อยสิ หืม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้สารเลวหน้าไหนมันเป็นคนทำ ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ สารเลว แกเป็นคนทำลายวิญญาณรบของลูกข้างั้นเหรอ ชิง ลูกชายของท่านขาดการอบรมสั่งสอนดื้อรั้นเอาแต่ใจ จุดจบก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เขาเป็นคนทำทั้งนั้นแหละจะโทษใครได้ ไอชาชั่ว เป้าหัวระดับ9ตี ฟิว ฟิง ชิง ลุงปั้ง บัวไฮแกคิดจะเป็นปรปักษ์กับข้าเพื่อไอ้ขยะงั้นเหรอ นายน้อยพูดถูก เสี่ยวเทียนเป็นคนเริ่มก่อนเขาเป็นคนทำตัวเองทั้งนั้น ฟุบ คนบ้านเดียวกันแท้ๆมาตีกันเองแบบนี้ ไม่อายบ้างเลยหรือไง เอ๊ะ เย่อู้ไห่ ผู้อาวุโสตระกูลเย่ ท่านพ่อ ชิงหยุนปราณของเจ้าหายดีแล้วงั้นเหรอ ใช่ครับท่านปู่ เย่อู้ไห่ผู้อาวุโสตระกูลเย่ ตอนที่เส้นลมปราณของเราขาดสะบั้น ก็เขานั่นแหละให้กำลังใจเราทุกวัน ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าดึงตัวเองให้ตกต่ำอีกล่ะ ท่านพ่อไอ้สวะนี่มันทำลายวิญญาณรบของเสี่ยวเทียนนะ เท่ากับว่ามันฆ่าอัจฉริยะของตระกูลนี่เป็นโทษสถานหนักข้าแนะนำให้ไล่มันออกจากตระกูลไปเลย อัจฉริยะ ขนาดมันมีวิญญาณรบก็ยังสู้ข้าไม่ได้ ถ้าข้าเป็นสวะแล้วจะเอาอะไรมาบอกว่ามันเป็นอัจฉริยะ อัจฉริยะที่ไหนสู้สวะไม่ได้กัน น่าขำสิ้นดี เขายั่วโมโหข้า ข้าก็ปกป้องตัวเองโดยการทำลายวิญญาณรบของเขา ข้าทำผิดอะไร ท่านกลับมาบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ แล้วมาป้ายความผิดให้กับข้าเนี่ยนะ งั้นถ้าวิญญาณรบของข้า เทพเทียมฟ้าเรื่องนี้ก็โทษข้าไม่ได้แล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกละเมออะไรอยู่ สวะอย่างแกแค่จะปลุกวิญญาณรบยังไม่มีสิทธิ์เลย แล้วถ้าข้าทำได้ล่ะ สกุลเย่มีกฎอยู่ว่า ถ้าอายุ15แล้วยังปลุกวิญญาณรบไม่ได้ก็ต้องถูกไล่ออกจากตระกูล ข้าพูดถูกไหมท่านพ่อ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ